สวัสดีครับ ตอนนี้กราฟของ Bitcoin ยังคงอยู่ในช่วงสะสมราคา Consolidation ผมคิดว่าเรากำลังพยายามเบรกขึ้นเหนือระดับที่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากขาลงที่เริ่มต้นในเดือนมกราคม แต่จริงๆ แล้วผมไม่ควรพูดว่าเรากำลังพยายามเบรกขึ้น เพราะตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณการเบรกออกที่ชัดเจนเลย มันยังคงเป็นการสะสมราคาด้านล่างแนวต้านนั้น และแนวนี้คือระดับที่ชัดเจนมาก ไม่ใช่แนวต้านทางโครงสร้างจริงๆ แต่มันคือโซนนี้แหละ และความจริงที่ว่าราคาเคลื่อนไหวสะสมตรงระดับ หนึ่งแสนสี่พันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์ ซึ่งก็คือระดับ แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แสดงให้เห็นว่าตลาดยังเคารพแนวอยู่ เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้ว Bitcoin ก็สะสมราคาอยู่ในระดับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน นี่คือเหตุผลที่ผมใส่แนวพวกนี้ไว้ในกราฟ เพราะตลาดมักจะตอบสนองต่อระดับเหล่านี้เสมอประเด็นสำคัญคือ แนวโน้มโดยรวมยังไม่เปลี่ยนแปลง เราอาจจะเห็นการพักฐานหรือตลาดปรับฐานในคลื่นนี้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ซึ่งจะเป็นการย่อตัวลงหลังจากเกิดคลื่นขึ้น ห้า คลื่น เพราะโดยทั่วไปเมื่อมีการขึ้นเป็นคลื่น ห้า ครั้ง เรามักจะเห็นการพักตัวก่อนจะมีแรงซื้อรอบใหม่ ซึ่งจะเป็นคลื่นของคลื่น ห้า แบบใหญ่ และนี่คือสิ่งที่เรากำลังติดตามอยู่ โครงสร้าง เอ บี ซี ขาขึ้นในวงกลมคลื่น ห้า Circle Wave ห้า หลังจากวงกลมคลื่นสี่จบลงในเดือนเมษายน ผมแนะนำเรื่องนี้กับคุณมาหลายเดือนแล้ว ความเสี่ยงที่ว่า Bitcoin อาจทำจุดสูงสุดของตลาดกระทิงไปแล้วมันยังมีอยู่ แต่ยังไม่ใช่ภาพหลักของเรา ถ้าภาพนั้นจะเกิดขึ้น เราต้องเห็นการดิ่งลงทันที และราคาต้องหลุด แปดหมื่นสองร้อย ดอลลาร์ เพราะถ้ามองจากตอนนี้ คลื่นห้ารอบนี้สามารถถูกพักฐานด้วยคลื่นได้ และคลื่นนี้อาจย่อลงมาที่บริเวณ แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์ได้ ซึ่งเป็นโซนแนวรับมาตรฐานของคลื่นที่เรากำลังจับตาอยู่ มันไม่ได้หมายความว่าจะต้องลงมาถึงแนวนี้แน่นอน แต่เป็นโซนที่ต้องเฝ้าระวัง เพราะตลาดยังมีแรงขึ้นอยู่ อย่าลืมว่าโมเมนตัมขาขึ้นยังไม่จบ มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นต่อและไปถึงเป้าหมายที่ หนึ่งแสนสามหมื่น ดอลลาร์ที่เคยพูดถึงในเดือนพฤศจิกายนได้ด้วย แต่ถ้าเป็นแบบนั้น มันจะไม่ใช่เส้นทางที่สมบูรณ์แบบตามโครงสร้างที่เราวางไว้ ตอนนี้ Bitcoin ยังคงเคลื่อนไหวตามรูปแบบที่เราคาดไว้ ขึ้น ห้า คลื่น ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ต้องเกิดขึ้นเพื่อให้ภาพหลักของเรายังคงอยู่ตอนนี้ลองมาดูกรอบเวลาที่สั้นลงของ บี ที ซี กันบ้าง มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือราคาทะลุเส้น trend line ขึ้นมาเล็กน้อย ถ้าคุณได้ดูวิดีโอก่อนหน้านี้ คุณจะเห็นว่าเรามีเส้น trend line นี้อยู่ และการทะลุนั้นเกิดขึ้นในวันเสาร์ ซึ่งปกติแล้วผมไม่คาดหวังการเคลื่อนไหวมากนักในวันเสาร์ จึงยังไม่ตื่นเต้นอะไร แต่คลื่นห้ารอบสุดท้ายนั้นยังไม่เกิดขึ้น ผมคิดว่าเราควรจะได้เห็นคลื่นนี้ แม้จะไม่ใช่สิ่งที่การันตีแน่นอนก็ตาม การสะสมราคาด้านข้างของ Bitcoin ที่เห็นตอนนี้ถือว่าค่อนข้างดีสำหรับตั้งแต่ยอดสูงเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ตลาดมีการเคลื่อนไหวขึ้นขึ้นลงลง และบางเหรียญก็เริ่มสร้างรูปแบบน่าสนใจใหม่ๆ ด้วยเช่นกันอย่างไรก็ตาม ผมเคยเรียกมันว่าทรงสามเหลี่ยม triangle แต่ตอนนี้ผมมองว่ามันไม่ใช่การ breakout แบบสามเหลี่ยมจริงๆ ดังนั้นผมจึงเปลี่ยนการตีความเป็นโครงสร้าง เอ บี ซี ซึ่งแสดงให้เห็นว่าตลาดอาจกลับมาทดสอบแนวรับอีกครั้งในโซน เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งแสนสองพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ ถ้าหลุดระดับ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ดอลลาร์ จะเป็นสัญญาณว่ามีความเป็นไปได้ที่คลื่น ห้า ของคลื่นนี้ได้จบลงแล้ว และนั่นหมายความว่าคลื่นที่เราพูดถึงในกรอบเวลาที่ใหญ่กว่าจะเริ่มต้นขึ้น แต่ตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงสะสม ยังไม่หลุดจุดต่ำของเมื่อวานหรือวันศุกร์ด้วยซ้ำ ดังนั้นราคายังเคลื่อนไหวในกรอบสูง มีลักษณะเป็นรูปแบบคอลเลกชันที่บ่งบอกว่ายังมีโอกาสที่จะไปต่อได้ หากราคากลับมาทดสอบแนวรับอีกครั้ง จุดที่ควรจับตาคือ หนึ่งแสนสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์ และตอนนี้ผมมองว่ากราฟอยู่ในโครงสร้างแบบ flat correction ซึ่งคลื่นที่สามได้จบลงในวันพฤหัสบดีแล้ว เราอาจทำจุดสูงสุดไปแล้วก็ได้ แต่ในกรอบเวลาเล็ก เรายังมองเห็นคลื่นห้าที่ยังไม่เกิดขึ้น และถ้าราคายืนได้ ก็ยังมีโอกาสเห็นจุดสูงใหม่อีกครั้งแน่นอนว่าเป็นไปได้ครับ ตอนนี้เราอาจจะเริ่มคลื่นห้าค่อนข้างเร็วไปหน่อย แต่ผมอยากเห็นการเบรกขึ้นเหนือระดับ หนึ่งแสนสี่พันสามร้อยห้าสิบ อย่างชัดเจนก่อนนะครับ และถ้าคลื่นห้านี้กำลังเกิดขึ้นจริง ก็น่าจะมาในรูปแบบมากที่สุดเท่าที่ผมวิเคราะห์ได้ เพราะการขึ้นรอบนี้ยังคงเป็นการเคลื่อนไหวแบบสามคลื่น สาม wave move อยู่ในตอนนี้เดี๋ยวต้องรอดูว่าช่วงสุดสัปดาห์นี้จะพัฒนาไปยังไง แต่ตอนนี้ดูแล้วมันยังเป็นลักษณะของการพักฐานแบบอยู่ ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลที่ในกรอบเวลาระดับนาโน nano level ดูเหมือนว่าราคาอาจจะสะสมตัวต่อไปอีกสักพัก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าราคาจะต้องหลุดจุดต่ำของคลื่น หรือจุดต่ำของวันศุกร์นะครับ เพราะคลื่นยังยืนอยู่ในระดับค่อนข้างสูง ดังนั้นคลื่นอาจจะแค่ลงมาทดสอบจุดเดิมก็พอสิ่งที่ผมพยายามจะบอกคือ มันยังมีโอกาสที่คลื่นสี่จะขยายตัวออกไปอีกเล็กน้อย ซึ่งก็ยังถือว่าเป็นไปได้อยู่ แต่ถ้ามองภาพรวมแล้ว ผมคิดว่าโครงสร้างทั้งหมดนี้จะสมบูรณ์ที่สุดถ้าเรายังได้เห็นจุดสูงสุดอีกครั้งหนึ่งครับ นี่คืออัปเดตล่าสุดของ Bitcoin หวังว่าคุณจะชอบการวิเคราะห์นี้นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามช่องด้วยนะครับ และถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้มากๆ ก็ขอให้คุณมีวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ดี ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ